สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้นะคะ เรามานับถอยหลัง congratulations ให้กับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงคนสวยพี่แอฟทักษะออน ที่วันนี้อุ้มท้องควงสามีสุดที่ love คุณสงกรานต์มาทักทายแฟนๆสีสันบันเทิงให้ได้หายคิดถึงกันด้วย พร้อมทั้งอัปเดตทายาทตัวน้อยที่ใกล้จะคลอดกันแล้วล่ะค่ะ ได้ข่าวมาว่างานนี้ว่าที่คุณพ่อนับวินาทีรอกันเลยนะคะ
อุ้มคุณลูกควงคุณพ่อมา Happy New Year พี่ๆสีสันบันเทิงล่วงหน้าข้ามเดือนเลยค่ะสำหรับคู่เลิฟแอฟทักษอรสงกรานต์เตชะนรงค์ที่เตรียมพร้อมเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงโดยช่วงนี้ต้องขยันทำงานให้หนักคูณ 2 กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใหม่แถวหัวหิน งานนี้หนุ่มสงกรานต์ก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษถือโอกาสบลีฟคิวคุณแม่ให้คลอดทายาทตัวน้อยออกมาในวันที่ 1 มกราคมด้วยเหตุผลที่น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ
จริงๆเลิกวันก็ไม่ได้ดูแต่ว่าอยากให้คลอดวันที่1ในช่วงปีใหม่เพราะว่ามันจะคล้องจองกับพ่อไงฮะเพราะพ่อเป็นวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยแล้วนี่ก็เป็นปีใหม่สากลอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็ดูแบบกวนๆดีแต่จริงๆวันนี้ที่หลักๆมาเลยวันนี้คือจะมาฝากลูกนะฮะเดี๋ยวพอคลอดแล้วฝากกับช่อง3หน่อยฝากกับช่อง3หน่อย
ก็ยังไงถ้ามีโอกาสนะคะ ก็หลังจากมีน้องแล้วอาจจะได้กลับมาเล่นคุณแม่หรือว่าทั้งคุณแม่คุณลูกก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะคะ
ตอนนี้เราไปแสดงความยินดีกับคู่จิ้นคู่ใหม่ที่จะมากระแทกใจหน้าจอกันค่ะ กับพระเอกบอยปกรณ์และนางเอกคิมมี่คิมเบอรี่ ที่จะมาแตะมือรวมพลังกันลงละครป้ายแดงเรื่องนางร้ายที่รัก ของผู้จัดพี่หน่อยบุษกรแห่งค่ายซิติเซนเคนค่ะ ว้าว
เปิดกล้องเรื่องนางร้ายที่รักวันแรกผู้จัดพี่หน่อยบุษกรก็จับให้คู่พระนางเพื่อนซีบอยปกรณ์และคิมเบอร์รี่มีเหตุให้ปะทะคารมกันตั้งแต่เช้าซึ่งทั้งวันนี้ทีมงานจะปักหลักถ่ายทำกันที่บ้านสุดไฮโซของนางเอกพิมชนกซึ่งเป็นถึงซุปตานางร้ายของวงการและเป็นทายาทมหาเศรษฐีโดยงานนี้ทั้งพี่หน่อยและคิมได้ไหว้เจ้าที่เพื่อขอให้การถ่ายทำราบรื่นและละครออกมาโดนใจแฟนๆซึ่งผิดกับเฮียบอยของเราที่ขอพรได้แหวกแนวกว่าเพื่อนเลยค่ะ
ขอให้ฝนหยุด ไม่ขอให้ไม่ตกค่ะ
อ๋อไม่ผมขอให้ฝนตกครับ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
อ้าวฝนตกเราก็ได้พักไงอ้าวฝนตกเราก็ได้พักไง วันนี้เป็นวันเปิดกล้องวันแรกก็มีฉากน่ารักน่ารักเยอะเหมือนกันนะแบบถึงว่าทั้งคู่จะทะเลาะกันแต่ก็เป็นการทะเลาะกันแบบน่ารักเนาะคนดูน่าจะชอบใช่ไหมครับคิม พูดอะไรนิดนึงครับ
ค่ะ สำหรับเรื่องนี้เราก็จะทำงานให้เต็มที่ค่ะ กับสมกับการรอคอยของแฟนๆละกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ปิดกล้องลงไปอย่างสวยงามหลังจากที่รัวถ่ายทำมานานถึง 11 เดือนกับละครสายลับสามมิติที่วันนี้บอสใหญ่ใจดีผู้จัดต้นณัฐนนท์จากค่ายชนลำพีก็นำทีมนักแสดงพระเอกปอณัฐวุฒินางเอกน้ำตาลพิจักขณาปีเตอร์เดนแมน มารีนาบาเรนซิเอกาพัชชัดบริรักษ์เล้งราชนิกรและอีกมากมายมาเลี้ยงปิดกล้องละครสายลับสามมิติและเพื่อไม่ให้ผิดคอนเซปต์แม่หนูสงสุดาเลยห่อผ้าพันคอสีแดงแปรดโค้งงอตามคาแรคเตอร์สายลับเชนเป๊ะๆมาใส่ให้นักแสดงครบทุกคนโดยงานนี้พี่ปอการันตีความทุ่มเทของทีมงานและนักแสดงให้แฟนๆเตรียมเคลียร์โซฟารอดูได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ไอ้ที่เรามักจะพูดว่าเต็มที่ในครั้งนี้เต็มที่ที่สุด เต็มที่แบบว่า หมดเนื้อหมดตัวครับทุ่มกันโอ้โหมันเหงื่อเม็ดสุดท้ายก็ต้องมาให้ได้เต็มที่เลยนะครับไม่รู้จะพูดยังไงและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเราหลุดทะลุมิติไปพร้อมๆกันกับสายลับสามมิติแล้วเจอกันนะครับ
ลำบากลำบนถ่ายทำอย่างหนักหนาสาหัสมาทั้งเรื่องแล้วฉากปิดกล้องทั้งทีนักแสดงกองกระตุกหนวดเสือเขาก็ยังต้องตรากตรำบุกป่าฝ่าดงกันมาบู๊ถึงในถ้ำอีกค่ะงานนี้ต้องเรียกว่ายอมเหนื่อยเต็มที่กันเฮือกสุดท้ายก่อนที่จะปิดฉากโดยละครเรื่องนี้นอกจากนักแสดงคับจอแล้วแฟนๆยังจะได้เห็นฉากและคอสตูมที่เซตให้กลายเป็นเมืองคาวบอยการบู๊ระห่ำกันแบบสมจริงรวมถึงความกุ๊กกิ๊กน่ารักของคู่พระนางอีกหลายคู่การันตีความมันครบรสแบบหยุดไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
เป็นไงคะวันนี้น่วมไหมคะ
วันแรกจนวันสุดท้ายนะวันสุดท้ายวันนี้ก็แบบเป็นฉากบู๊ฉากใหญ่ฉากหนึ่งของเรื่องเรานะฮะผมครับ
สนุกดีครับ ก็ ใจหายเหมือนกันนะฮะเพราะปกติก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็จะมาอยู่ที่เขาใหญ่
นะ ใช่เราสนิทกันนะทำงานอยู่ด้วยกันนะฮะกันมาตั้งหลายเดือนฮะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นว่าคนดูน่าจะชอบนะคะเพราะว่าได้ทั้งบู๊เนาะแล้วก็ตลกด้วย romantic comedy ด้วยนะคะก็ติดตามด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้กระตุกหนวดเสือค่ะขอบคุณนะคะ
งานบู๊ต้องยกให้เรื่องนี้เหมือนกันค่ะโดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายที่4คู่พระนางสวยร้ายสายลับต้องเจอของแข็งทิ้งท้ายจากค่ายยูมาโดยคู่บอมริชชี่ไปบู๊กันถึงปราณบุรีปราบมหาโจรในมาดผู้มีอิทธิพลอย่างหนุ่มดอมบอมริชชี่สวมชุดดำพร้อมอุปกรณ์อาวุธครบมือโชว์ทักษะเท่สุดๆแขนขายาวพอฟัดพอเหวี่ยงกันขนาดหนุ่มดอมเห็นแล้วหนาวหัวเราะก้าปลอบใจตัวเองออกมาเลยค่ะเพราะตั้งแต่เป็นผู้ร้ายมาไม่เคยเข้าฉากบู๊กับพระนางรูปร่างสูสีกับตัวเองขนาดนี้คู่อเล็กซ์แพรยิ่งหนักเพราะอเล็กซ์ต้องสละชีพโดนยิงเต็มอกแพรก็ต้องดวลดราม่าน้ำตาแตกกลางเสียงปืนหนุ่มอเล็กซ์จะรอดหรือเปล่าทั้ง4คนจะปฏิบัติภารกิจสำเร็จไหมห้ามพลาดสวยร้ายสายลับตอนอวสานศุกร์เสาร์นี้ค่ะ
สนุกดีพอได้แบบบู๊แบบปืน ผมว่ามันสนุกกว่าบู๊แบบ เตะต่อยอ่ะ
ก็จะมีดราม่านิดนึง แล้วก็มีแอคชั่นเล็กน้อยตอนช่วย
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นกับระเบิดตูมตูมตูมก็รู้สึก สนุกดีเหมือนกันนะเวลาแบบปุ้งแล้วไปดูเช็คภาพโอ้โหควันขโมงสวยงาม
เคยดูในหนังแอคชั่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเราได้มาทำจริงแล้วรู้สึกว่าแบบ มันน่าสนุกแล้วก็แบบท้าทายอย่างเงี้ยค่ะ อยากแบบทำให้ได้แบบแข็งแรงเหมือนเขา
เชื่อว่าน่าจะเป็นฉากที่ตื่นเต้น แล้วก็คนดูน่าจะลุ้นตามๆกันไป
ตอนนี้ได้เวลาไปเปิดม่านดูตอนแรกของหมวดเหยี่ยวแล้วสาวสวยน้ำรินในละครเรื่องพบรักแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้จะต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรแสนสวยจากอัลมานิต้าและเครื่องประดับจากทอมดิกแอนด์แฮร์รี่ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ